ให้ดูพระอาทิตย์โอ้โหวันนี้แดดแรงมากเลย บอกว่าฝนตกเกาะช้างไม่ตกนะจ๊ะ มาอยู่เกาะช้าง2 วันนี้ไม่ตกเลยแต่วันที่เดินทางฝนตกเยอะมาก รู้สึกว่าช่วงนี้วันนี้ก็ ห้องพักส่วนใหญ่ก็เช็คเอาท์ แล้วทุกคนก็ต้องรีบออกจากห้องเพราะว่าไม่อยากจะไปเจอมหากาพย์รถติดบนเขาแล้วก็รอลงเรือเหมือนตอนพี่ขามา เพราะว่าทุกคนก็ทะลักทลายเข้ามาที่เกาะตราดใช่ไหมคะเมื่อตอนที่มาเนาะ10 ชั่วโมงทุกคนติดอยู่ในรถในเรือ ช่วงขาออกนี้ก็โรงแรมเขาก็เลยบอกว่าให้รีบออกไปเลยนะครับกินข้าวเสร็จก็คือเช็คเอาท์ทุกคนเช็คเอาท์เลย Morning จ้า วันนี้เป็นวันที่3ที่อยู่เกาะช้าง วันนี้จะไปทำบุญ ที่วัด ถ้าหากว่ามีอะไรดีๆสวยๆก็จะถ่ายเอาเป็นคลิปมาฝากเพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปกันดูกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปก็จะไปกินข้าวก่อนว่าจะไปวัดประมาณสายนิดๆนึงนะคะแล้วก็เผื่อบางทีอาจจะเลยไปดูอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเจอกันนะคะ ระหว่างเดินไปทานข้าวนะคะก่อนไปทำบุญก็ให้ดู บรรยากาศทะเลหลังห้องจ้าสวยงามมากเลยกระทบโขดหินฟังเสียงคลื่นไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ทางเข้าวัดจ้ากำลังจะเข้าประตูวัด
เดี๋ยว
เข้าทางเดียวใช่ไหมหาที่จอด
บริเวณวัดค่ะวัดคลองพร้าวเกาะช้าง มาทำบุญออกเข้าพรรษา พระเขาจะนอนเป็นกุฏิของพระแต่ละพระ
สาเป็นคนบอกพี่นีว่าพี่นีแบบว่าเอาชุดไทยมาใส่กันเถอะ
ก็บริเวณที่จอดรถตรงลานวัดนะคะก็โดย รอบๆวัดทั่วๆไปนะคะก่อนที่จะเดินเข้าไปปรมพิธีของการถวายสังฆทานจ้า
เริ่มกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา 9:15 น.ไม่เป็นไรไม่ทันเราก็ไปหาเจ้าอาวาสก็ได้ ไม่ได้ถ่ายรูปหนูเป็นภาพนิ่ง <laughs> เป็นวิดีโอ
เอา ถ่ายเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ไม่ถ่ายภาพเอาวิดีโอ
หนูวิดีโอ ไปทำบุญกันตา สาวสาว สามสาวทีสเกิร์ต สามสาวทีสเกิร์ตไปทำบุญกันนะคะ เลยเป็นข้างหน้าเขาก็จะโอเค เขาก็มีที่ให้เราแบบว่าทำบุญ
นี่ไงนี่ไง
ถวายเทียนอะไรพวกนี้มีอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรารอชุดต่อไปก็ได้
จะมาดู
นี่ไงก็ไปถวาย
ที่นี่ให้พี่นี่เดี๋ยวเรารอก่อน
เดินดูคนนิดนึง
เออ ก็แล้วแต่เดินดูก่อน อันนี้ก็จะมีแบบว่าน้ำมันตะเกียง สวยงามนะคะ
มาที่นี่
แม่ถือให้ แล้วเราต้องไปเอาไปถวายกับพระสงฆ์ อุ้ยหักถ่ายรูปให้หน่อย ที่นี่หนูก็อัดวิดีโออยู่เนาะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระสงฆ์นะคะหลักตรงๆจริงๆเลยก็เราต้องไหว้พระพุทธเจ้าก่อนนะคะ เพราะถ้าท่านเป็นผู้ที่สำเร็จธรรมแล้ว เข้าวัดแล้วร้อน ได้ถวายเทียนเข้าพรรษาเสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นโบสถ์ ทำบุญเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ ร้อนนะสงสัยของมันจะออกจากตัว
<laughs> โอ้ย เสร็จแล้วทำบุญเสร็จแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความสุขอิ่มเอิบรับอิ่มบุญนะคะ
อ๋อจ้าอิ่มบุญนางเอกนางเอก
หยิบเอา
เอากับใครใคร
ใครก็ได้ได้ได้ตอนนี้
ได้ได้ได้ตอนนี้เหรอ มันไม่มีนะนะนะ ถนนรอบๆเกาะช้างนะคะ กลับจากทำบุญเอาวิวสองข้างทางมาฝากนะคะ This is Thailand after COVID-19 นะจ๊ะ
เบย เบื่อทะเลแล้วขี่เราอะไรไลฟ์สดนะทีเนี้ย มันวิวยังไม่สวยว่ะ
พี่นี่ปิดให้หน่อยนะ ตอนที่มามันมืดอะไม่ได้ถ่ายอะทุกคน ก็ถ่ายตอนวันนี้ก็แล้วกันเนาะกลับมาจากทำบุญพอดีพอดี
คิดว่าเป็นวันมาเข้ามาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้โอเค
ตอนที่มาเรามาถึงตั้ง 4 ทุ่มกว่าแล้วนะก็ขอจบคลิปการทำบุญวันเข้าพรรษาแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นี่ไงเรามาซื้อกุ้งอยู่ตรง
ขอให้เพื่อนๆพี่น้องพี่ๆทุกท่านนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะโชคดีมีชัยสวัสดีค่ะ